สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สอง สาขานะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา สอง จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ ส่วนสาขาลำปางจะเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหกหก สองเจ็ดห้าหก นะคะ ดูแลโดยพ่อเลี้ยงบอลนะคะสำหรับวันนี้นะคะพูนเสมอมีรถจัดส่งนะคะ เป็นรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะ กุ้งก็เลยจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะรีวิวรถก่อนการจัดส่งเพื่อให้สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ ว่ารถของเราตรงปกนะคะ รถร้านเราตรงปกนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ไม่กังวลถ้าจะ ซื้อทางออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาทดสอบระบบด้วยตัวเองก็ได้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ใบดันเป็นชุดใบดันใหม่นะคะค่ะ แล้วก็มาตรฐานของ พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ จะมีเช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะ ทั้งระบบแล้วก็กรองทุกกรองนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่หมด แล้วก็เป็นกรองอากาศก็เปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวเรียบร้อยนะคะ ระบบไฟนะคะ ใช้งานได้แล้วนะคะ ใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ ค่ะ ไล่ดูตามความเรียบร้อยนะคะ มีการเก็บงานเรียบร้อยนะคะ อันนี้ห้องผู้โดยสารนะคะ ค่ะ หลังคาเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เป็นหลังคาของพูนเสมอแทรคเตอร์เองนะคะ ค่ะ หลังคาไฟเบอร์นะคะ จะมีความเหนียวทนไม่กรอบแตกง่ายเมื่อโดน เมื่อจอดตากแดดนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเอ่อเปลี่ยน อันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงท้ายรถนะคะ หางยกทุกอย่างนะคะ โซ่ข้างเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้ลูกค้าเลือกหางหลังเป็นตัวตัดหญ้านะคะ ขนาดเมตรยี่สิบของ แอล ซี เอส เป็นตัวใหม่เลยนะคะอ่ะเรามาดูความกว้างของ เมตรยี่สิบนะคะ ว่ามันตรงกับฐานล้อของรถรุ่น แอล สามหก แอล สี่สิบ นะคะ ตรงรุ่นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสนใจ สองหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ เป็นหัวเกียร์ใหญ่นะคะ ขนาด หกสิบ แรงนะคะ แอล ซี เอส ได้มาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ตัวเหล็กนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ หนามากๆนะคะ เหล็กตัวเหล็กกล่องเหล็กทั้งหมด นะคะ ได้มาตรฐานนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถนะคะ อยากให้ร้านพูนเสมอเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ในการตัดสินใจที่จะมาดูรถเลือกรถนะคะ เพื่อกุ้งจะต้องมารีวิวถึงแม้รถคันนี้จะขายได้แล้ว แต่เรามารีวิวให้ลูกค้าที่กำลังมองหารถนะคะ เรามีคือไม่ใช่แค่มีรถจัดส่งจริงนะคะ รถตรงปกนะคะ เรามีการจัดเก็บก่อนส่งดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนส่งนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ จะเข้ามาดูรถนะคะ ปักหมุดที่พูนเสมอแทรคเตอร์ใน Google Map ได้เลยนะคะ Google Map จะพามาถึงหน้าร้านเลยร้านอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ แล้วก็ลำปางนะคะ มีอีกหนึ่งสาขาสำหรับชาวภาคเหนือไปที่สะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นได้เลยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ช่องทางของพูนเสมอนะคะ จะมีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ ช่อง YouTube นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งก็ขอขอบคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ